สวัสดีค่ะทุกคน วงการบันเทิงไทยทำเซอร์ไพรส์คนจีนกันอีกแล้ว โดยเมื่อวานนี้ account Grey Pink ได้โพสต์ถึงวง Girly Berry ที่แฟนคลับยุค สองพัน จะต้องรู้จักสี่สาวอย่างกิฟซ่า กิฟซี่ แนนนี่ เบล เป็นอย่างดี และเมื่อปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมา พวกเธอก็ได้ขึ้นคอนเสิร์ต Dance Arena Grammy อาร์ เอส Concert ท้าดวลรวมตัวแดนซ์ที่ Impact Arena เมืองทองธานี แล้วก็มีสิ่งหนึ่งไปสะดุดตาแฟนๆชาวจีนเข้าให้ ก็คือคุณแม่เบลสายแดนซ์สร้างตำนานด้วยการอุ้มท้องโตอายุครรภ์แปดเดือนครึ่งขึ้นคอนเสิร์ตด้วย แถมยังเดินสับๆจนเหมือนลืมไปเลยว่ากำลังท้องโตอยู่ แฟนๆที่มาดูคอนเสิร์ตพากันลุ้นทั้งเพลง นอกจากจะทำแฟนๆชาวไทยอึ้งแล้ว ตอนนี้อึ้งไปถึงจีนนู่นเลย โดย Account Grey Pink เขาได้ตั้งแคปชั่นถึงคุณแม่เบลเอาไว้ว่า Girly Berry เกิร์ลกรุ๊ปสัญชาติไทยที่ก่อตั้งเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เป็นเวลากว่า ยี่สิบสอง ปีแล้วตั้งแต่เปิดตัว พวกเธอได้รับความนิยมในระดับหนึ่งเลย อย่างไรก็ตามหนึ่งในสมาชิกของวงอย่างเบลเพิ่งสวมชุดทูพีซสุดเซ็กซี่ ถึงแม้ว่าส่วนท้องของเธอจะถูกคลุมด้วยผ้าซีทรู แต่ท้องกลมๆของเธอที่ตั้งครรภ์ก็ยังมองเห็นได้อย่างชัดเจน เธอร้องเพลงและเต้นเต็มที่บนเวที บางครั้งเธอก็ใช้มือจับที่ท้องของตัวเองด้วย การเคลื่อนไหวของเธอดูคล่องตัวมาก จริงๆ แล้วแคปชั่นของ Grey Pink เขียนเอาไว้ว่าแม่เบลตั้งครรภ์สิบ เดือนด้วยนะ แต่จริงๆ แล้วว่า แปด เดือนครึ่งนะคะคุณพี่ แล้วคอนเสิร์ตเนี้ยจัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม และหลังจากนั้น สาม วัน เมื่อเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม คุณแม่เบลก็คลอดเลย โดยตั้งชื่อหนุ่มน้อยคนนี้ว่าน้องเวล โอ้โห คุณแม่ก็ strong เกิน ทีนี้พอโลกออนไลน์ของจีนรู้เรื่องเข้าก็พากันมาคอมเมนต์เพียบ ตอนที่แอดนั่งทำคลิปอยู่อะโพสต์นั้นยังไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ แต่ว่าคอมเมนต์หลักพันกันแล้วอะณตอนนี้คอมเมนต์ขึ้นรัวๆไม่มีท่าทีจะหยุดเลย เราก็ไปดูกันดีกว่าว่าคนจีนเขาเมาส์เรื่องนี้ว่ายังไงกันบ้าง คนแรกก็บอกว่า ดีนะ มันทำให้ผู้คนรู้สึกว่าการตั้งครรภ์สามารถทำอะไรก็ได้ไม่จำกัด ไม่ทำลายโอกาสบางประการ แนวคิดเป็นเอกลักษณ์มาก แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่ามันก็แล้วแต่คนนะ บางคนถ้ากระโดดลูกอาจจะทนไม่ไหวก็ได้ เราไม่ได้วิ่งแค่ครั้งสองครั้งตลอดการตั้งครรภ์นะ ต้องระวังทุกอย่างเพราะว่ากลัวอุบัติเหตุ คนต่อไป ตอนที่ฉันหนัก หนึ่งร้อยเก้าสิบ ปอนด์ ดูเหมือนว่าท้องของฉันอาจจะใหญ่กว่าเธออีกนะ คนต่อไปนะคะ ที่น่าตกใจยิ่งกว่าก็คือพวกเธอเดบิวต์เข้าวงการบันเทิงมา ยี่สิบสอง ปีแล้ว ดูเหมือนอายุ ยี่สิบสอง เลย คนต่อไปก็บอกว่าฉันละกลัวจริงๆว่าลูกของเธอจะโผล่ออกมากลางเวที เม้นต่อไป โลกพัฒนาไปเร็วมาก บางทีฉันก็ไม่ค่อยเข้าใจอ่ะ คนต่อไปนะคะ วงการบันเทิงไทยอ่ะได้รับความนิยมมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันก็ไม่แปลกใจหรอก เม้นต่อไป ฉันไม่เข้าใจโลกใบนี้เลย เม้นต่อไป ท้องใหญ่ขนาดนี้ทำไมคุณถึงยอมเสี่ยงเต้นเพื่อแสดงความเป็นมืออาชีพด้วยล่ะ มันไม่สมเหตุสมผลเลย แค่นั่งข้างๆเพื่อน ร้องเพลง โต้ตอบบ้าง ทุกคนก็เข้าใจแล้ว เม้นต่อไปก็บอกว่า วงการบันเทิงไทยมีความอดทนสูงเวอร์ ฉันคิดว่าถ้าเป็นวงการบันเทิงบ้านเราหรือของเกาหลีคงระเบิดไปแล้ว เม้นต่อไปนะคะ เกิร์ลกรุ๊ปวงเนี้ยอายุ สี่สิบ กันแล้ว แฟนๆคงไม่ว่าอะไรหรอกถ้าพวกเธอจะมีลูกอ่ะ คนต่อไปที่จีนก็มีการแข่งขันหญิงตั้งครรภ์ที่สวยที่สุดในประเทศจีนเหมือนกันนะ เม้นต่อไปดูเหมือนจะท้อง แปด หรือ เก้า เดือนมากกว่านะ ไม่มีทางเป็น สิบ เดือนได้หรอก คนต่อไปก็มีคำถามว่านักร้องเกิร์ลกรุ๊ปเนี่ยเขาไม่ให้ออก late ไม่ใช่หรอ แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่าวงนี้เดบิวต์มา ยี่สิบสอง ปีแล้ว ทุกอย่างเป็นเรื่องปกติ คนต่อไปวงนี้เกิดปี สองพันสอง เร็วกว่าวง Girl Generation ห้า ปีเลยนะ คนต่อไปก็บอกว่ายังไงซะก็มาจากประเทศไทย ถือเป็นเรื่องปกติแหละ คนต่อไปก็บอกว่าตอนที่ถ่ายรูปรวมน่ะ คุณแม่ที่ตั้งท้องก็ซ่อนความเหนื่อยล้าของเธอเอาไว้ไม่ได้เลย เม้นต่อไปนะคะ แข็งแกร่งเกิน ตอนฉันท้องน่ะ อย่าว่าแต่กระโดดโลดเต้นเลย แค่เดินยังแทบไม่ค่อยจะไหวเลย คนต่อไปก็มาแซวว่าเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่มีอายุยืนยาวมาก คนต่อไปนะคะ ฉันลองไปค้นหาดู พบว่าเธอเกิดในปี หนึ่งเก้าแปดสาม แล้วปีนี้เธอก็อายุ สี่สิบเอ็ด แล้วใช่หรือเปล่า คนต่อไปบอกว่านี่มันไม่เกินจริงไปหน่อยเหรอ จะคลอดอยู่แล้วยังไม่ยอมพักผ่อนเลย คนต่อไปก็แท็กเพื่อนมาดูนะคะ แล้วเพื่อนก็มาตอบกลับว่าฉันเห็นแล้วตกใจอยู่เหมือนกันนะ เม้นต่อไป สิ่งนี้เรียกว่าทุ่มเทหรือว่าเรียกว่าอะไรเนี่ย มันก็พูดยากอยู่นะ คนต่อไปก็บอกว่าเมื่อเช้าเนี้ยตอนฉันเล่นไอจีฉันก็เห็นนักร้องชาวญี่ปุ่น ขึ้นแสดงบนเวทีด้วยท้องโตๆของเธอเหมือนกัน คนต่อไปก็สงสัยว่าทำไมเธอตัวขาวจัง ปกติผู้หญิงตั้งครรภ์จะมีผิวคล้ำไม่ใช่เหรอ คนต่อไป โอ้ my god เธอเก่งมาก มีท้องใหญ่ขนาดนั้นยังสามารถกระโดดได้ นี่ไม่ใช่เรื่องที่คนท้องธรรมดาจะทำได้นะ เม้นต่อไป หากมีสิ่งนั้นเกิดขึ้นบนเวที มันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะ เป็นยังไงกันบ้างคะ คอมเมนต์มีทั้งสองฝั่งสองอารมณ์เลยนะ แต่ว่าคนที่เป็นห่วงอยู่สบายใจได้เลย ตอนนี้ทั้งแม่เบลและน้องเวลสบายดีมากๆ แต่แอดเชื่อว่าทั้งแม่เบลและแฟนคลับจะเข้าใจคนที่เป็นห่วงเป็นอย่างดีแหละ ตอนนี้คอมเมนต์ต้นทางของเกรพิงค์คนจีนก็ยังกระหน่ำเม้นต์กันไม่หยุด แต่ว่าเกินครึ่งเป็นการแท็กเพื่อนมาดูซะมากกว่า แอดเลยไม่รู้จะอ่านอะไรให้ทุกคนฟังเลย ว่าแต่ทุกคนมีมุมมองเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่ายังไงกันบ้างคะ แชร์มุมมองให้รู้หน่อยนะ ก่อนปิดคลิปฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ topic หน้า สวัสดีจ้า